3 วิตามินพื้นฐานครับที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ครับจะมีอะไรบ้างครับและวิตามินพื้นฐานกลุ่มนี้สามารถหาจากอาหารจากธรรมชาติอะไรได้บ้างครับวันนี้ผมมีคำตอบครับตัวแรกครับคือวิตามินดีหรือวิตามิน D3 ครับในอดีตครับวิตามินดีหรือวิตามิน D3 เนี่ยทำหน้าที่คือดึงแคลเซียมเข้าสู่กระดูกครับแต่ในปัจจุบันครับวิตามินดีหรือวิตามิน D3 เนี่ยส่งผลโดยตรงต่อระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายครับและวิตามิน D3 ครับหรือวิตามินดีเนี่ยสามารถหาจากแหล่งธรรมชาติอะไรได้บ้างครับ 1. กลุ่มอาหารครับกลุ่มธัญพืชกลุ่ม whole grain ครับนมเนื้อปลาหรือกลุ่มเห็ดต่างๆได้ครับหรือ 2 สามารถหาจากแสงอาทิตย์ได้ครับต้องบอกเลยว่าในแสงแดดยามเช้าครับก่อนประมาณ8โมงเช้านะถ้าเกิดสายเกินอาจจะเกิดแสง UV ได้ครับต้องบอกเลยว่ามีวิตามินดีค่อนข้างสูงแต่แนะนำครับไม่ควรทา SPF ไปนะเพราะว่าจะไม่สามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้ครับและวิตามินตัวที่2ครับคือโอเมก้า3หรือน้ำมันปลาครับวิตามินโอเมก้า3หรือน้ำมันปลาเนี่ยเป็นตัวที่สามารถบำรุงสมองได้โดยตรงครับแต่ในปัจจุบันครับในประเทศออสเตรเลียครับมหาวิทยาลัยวิกตอเรียเมืองเมลเบิร์นครับทำการศึกษาพบว่านอกจากน้ำมันปลาหรือโอเมก้า3เนี่ยจะสามารถช่วยบำรุงเรื่องสมองได้เขายังส่งผลโดยตรงสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ครับน้ำมันปลาหรือโอเมก้า3เนี่ยจะมาจากแหล่งอาหารอะไรได้บ้างครับ 1. สามารถมาจากปลาทะเลได้ครับและ 2 สามารถมาจากกลุ่มถั่วต่างๆได้ครับและวิตามินตัวสุดท้ายครับคือกลุ่มวิตามิน A ครับในอดีตเนี่ยพบว่าวิตามิน A เนี่ยเป็นตัวที่สามารถช่วยเรื่องสายตาและก็ผิวพรรณได้โดยตรงครับแต่ในปัจจุบันครับมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยพบว่านอกจากวิตามิน A จะสามารถช่วยเรื่องสายตาและผิวพรรณได้ครับเขายังส่งผลโดยตรงกับเม็ดเลือดขาวกลุ่ม T เซลล์ครับทำให้เม็ดเลือดขาวกลุ่ม T เซลล์เนี่ยทำงานได้ดีขึ้นและยังสามารถจับเชื้อโรคได้ดีขึ้นครับวิตามิน A เนี่ยสามารถหาจากแหล่งอาหารอะไรบ้างครับสามารถหาจากผักผลไม้สีเหลืองๆหรือส้มๆได้ครับเช่นแครอทข้าวโพดนะครับฟักทองอันเนี้ยก็จะมีกลุ่มวิตามิน A มากเช่นกันครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบข้อมูลด้านสุขภาพนะยังไงก็ฝากกดหัวใจกดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ